ก่อนที่จะนำไปเสียบ ส้มก็เอารากเขาแช่น้ำไว้ ค้างคืนก่อนจ้า เพื่อเขาจะได้สดชื่น แต่ไม่แช่ก็ได้นะจ๊ะ ตัดตัดแล้วก็ไปเสียบได้เลยจ้า เดี๋ยวส้มจะมาตัด ส้มก็ตัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวนำไปเสียบกันเลยจ้า ส่วนที่เหลือนี้ก็เก็บไว้ทำอาหารจ้ะ ใบของเขา กลุ่มนี้ ส้มปลูกมาได้สองอาทิตย์แล้วล่ะจ้า เขาก็ขึ้นดีอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอมแดงไทยจ้า ส้มซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เอามาปลูกจ้า ส่วนนี้ก็สตรอเบอรี่เกิดอยู่ ข้างล่าง อยู่ตรงกระถางก็มีจ้ะ กำลังออกดอก แต่ก่อนที่ส้มจะเสียบต้นหอม ส้มก็ต้อง ถอนพวกนี้ขึ้นก่อนนะจ๊ะ ต้นหอมพวกนี้ส้มปลูกไว้สองเดือนครึ่ง เมื่อสองเดือนครึ่งที่แล้วจ้ะ เขาทนหนาวได้ สี่องศาเขาก็ทนได้จ้ะ สี่ สองสามก็ทนได้ สุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวจะถอน เลยนะจ๊ะ ก็คงจะต้องบอกว่า ฉันจะไปก่อนที่คนใหม่จะมาจ้า <laughs> ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วมาถอนกันเลยจ้า อืม ถอนง่ายจ้ะ เพราะดินดินเขาดี ไม่เลวเลยจ้ะ สุดยอดชอบมาก เอาไปใส่ใส่แกงอ่อมก็แซ่บจ้ะ ใส่แกงอ่อม อืมจะต้นอวบๆ โอ้ย เสร็จแล้วละจ้าเพื่อนๆ เสียบ หมดเลย เดี๋ยวอีก สองเดือน ก็คงจะได้กินแล้วละจ้ะ อันนี้จ้าที่ถอนออกมา ก็ได้เยอะอยู่จ้ะ กำลังอวบๆเลย อืม เดี๋ยวจะเอาไปใส่ยำหมูยอจ้ะ น้ำลายไหลพูดมา ลอกแล้วก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้า แล้วเสร็จแล้วเราก็ตัดรากของเขา ตัดให้เป็นแบบนี้จ้ะ ให้สั้นๆหน่อย แล้วก็ เก็บเอาใส่ถุงเก็บ เก็บไว้ในตู้เย็นจ้ะ พอจะใช้อีกทีแล้วก็นำมาล้างอีกทีหนึ่งจ้า เอาใบหอม เอาใบต้นหอมมาใส่ยำหมูยอจ้ะ ยำหมูยอเครื่องแน่นๆ ใส่พริกป่นจ้ะ จะได้หอมๆ หมูยอหั่นแล้วก็ไปลวกก่อนนะจ๊ะ ส่วนน้ำปลานั้นไม่รู้จะพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็ต้องใส่เกลือแล้วล่ะจ้ะ ยังไม่ได้ไปซื้อเลย เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อน้ำปลาจ้ะ อาหารก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มียำหมูยอเครื่องแน่นๆ ใส่ต้นหอมสดๆ เพิ่งถอนมาจ้า แล้วก็มีผักสะระแหน่ที่บ้าน แตง แล้วก็หมูกระจก หรือหรือกากหมูจ้ะ พี่ไก่ ร้านไก่คิทชิ่นให้มาเมื่อวานนี้ ให้มาตั้งเยอะเนี่ยจ้ะ สองถุง กากหมูสองถุง หนังไก่อีกถุงหนึ่งจ้ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ พี่ไก่ที่ใจดี ผู้ใหญ่ที่ใจดี แล้วก็กินกับข้าว ข้าวสวยดอกอัญชัน ไข่เป็ดต้มจ้ะ มาจ้า มาทุกๆท่านมาทานด้วยกัน น้ำลายไหลใหญ่แล้ว ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกๆท่าน